ดีใจแฮง มาพร้อมอ้ายรัฐ ดีใจเด้ ดีใจหลาย อ้ายชายมาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ <laughs> ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณพี่ชาย พี่ชายมาให้กำลังใจน้อง มาร่วมฮาด้วยคนจ้า <laughs> อ้าย ให้เว้าพื้นคนบ่ <laughs> มื้อเช้าอ้ายสาคร <laughs> อ้ายสาครมื้อเช้านี่ ดีครับรัฐ อ้ายสาครมื้อเช้านี่ เจ้าบ่ไปเข้าห้องไลฟ์ยายนุ <laughs> แม่น้องแชมป์ขอบคุณนะคะ เจ้าบ่ได้ไปเข้าห้องไลฟ์ยายนุมื้อเช้านี่ ม่วนม่วนอ้าย แต่ยายหน่อยไม่เอ่ยชื่อนะ <laughs> ดีครับบ่าวแอ พี่สาครบอกว่าดีครับบ่าวแอ บ่าวแอคนเมืองร้อยเกิน บ่าวแอคนเมืองร้อยเกิน <laughs> อุ่นอ้ายลาหัวเราะมา อ้ายรัฐ อ้ายรัฐคนฝากซีหัวเราะมา อ้าย ฮักกันเป็นน้องเป็นนุ่งเด้อ อันนี้น้องเด้อนี่ ฮักน้องเด้อนี่เด้อ พี่สาครก็คือกัน อ่ะ พี่วรวุฒิสวัสดีค่ะ ป๊าด สุดยอดมากเลย สุดยอดมากเลย ป๊าด สวัสดีค่ะ เห็นบ่ น้องบ่ถือว่ามีแต่อ้ายชายมาให้กำลังใจน้อง มีแต่อ้ายชายมาให้กำลังใจน้อง ป๊าด พี่วรวุฒิคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ อ้าย น้องไปหาอ้ายยามใด อ้ายตั้งแต่บ่เว้านำน้องจักเทื่อ อ้ายวุฒิเจ้าอย่าเว้าดีหลาย <laughs> พี่สาครแล้วรู้ดี <laughs> โอ้ย ว่าสิเว้าพื้นคนสู่พี่สาครฟังแหม เว้าขำๆ บ่เว้าก็บ่ได้หัวเด้อ้าย อย่าถืออย่าซาน้องเด้อ เออ ห้ามถือห้ามซาน้อง เป็นอ้ายฮัก เป็นอ้ายฮักกัน เป็นอ้ายชายกัน ฮักเด้ ฮักเด้อ้ายรัฐ น้องจั่งหยอก จริงๆ อีหลีเด้พี่สาคร น้องฮักน้องจั่งหยอกเด้ ถ้าผู้ใดหยอกได้น้องก็จั่งหยอกเด้ แต่น้องไม่ได้หยอกเกินเลยหรอก <laughs> คือ เอา เชื่อบ่ว่าอ้าย เว้าโลด <laughs> เอา เชื่อบ่ สิเว้าสู่ฟัง เวลาเข้าห้องยายหนูเนาะ คันอ้ายชายมาจั่งซี้ มันได้เว้าหยอก มันม่วนแหม เออ ถ้ามีผู้ชายเข้ามาม่วนเด้ <laughs> พี่วรวุฒิก็บอกว่า สวัสดีทุกท่านครับ อ้ายวรวุฒิ อีหลีเด้ ถ้ามีผู้ชายเข้ามาในห้องไลฟ์มันม่วนโลด ถ้ามีผู้หญิงก็เข้ามาก็ม่วนอยู่เด้อ้าย แต่ถ้ามีผู้ชายเข้ามานำมันม่วนแหม มันได้เว้าหยอกแหมอ้าย <laughs> พี่สาคร มื้อเช้านี่ โอ้ย <laughs> น้องหลบเกือบบ่ทัน ไม่รู้ว่าหลบไผดอก บ่เอ่ยชื่อเด้ น้องหลบเกือบบ่ทันแหม พี่สาคร น้องกำลังเว้าหยอกอ้ายชายดีๆ ก็เว้าหยอกเว้าม่วนเนาะ อันนี้จั่งพะโว้พะเวมาแหม โอ้ย น้องหลบเกือบบ่ทันแล้วมื้อเช้านี้ <laughs> น้องก็เลยออกตัวว่าหยอกหยอกหยอกเด้ออ้ายเด้อ คักหลาย พี่อ้ายรัฐลาวเป็นคนมีเสน่ห์ อ้ายรัฐเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์ อ้ายรัฐนั่น พี่สาครเป็นคนมีเสน่ห์ ดูภูมิฐานเอาอีหลีเด้ ภูมิฐานพี่สาคร บ่กล้าเว้าหยอกลาวเด้ บ่คืออ้ายรัฐเด้ อ้ายรัฐน้องเว้าหยอกได้ แต่พี่สาคร ป้า ป้า เอาเถอะ <laughs> เอาติ พี่วรวุฒิ อ้ายวุฒิเจ้าเป็นจั่งใดอ้ายวุฒิ <laughs> ช่วงลาพักร้อนเด้ <laughs> ติ เอาเหรอ ป๊าด เว้าแฮงมาแล้วตัวนี้ <laughs> ให้ถามแหน่ หมู่เจ้าคือพากันเสน่ห์แรงแท้ เสน่ห์แรง เสน่ห์แรงคัก อ้ายชายนั่น <laughs> นับถือเก่งมาก น้องสิบอกอันหนึ่งเด้อ สิเว้าสู่ฟัง จะบอกอ้ายชาย บ่ได้บอกดอก แนะนำก็ได้ ครับผมสู้ๆ เป็นกำลังใจเด้ออ้าย ตอนนี้น้องนั่นไปดันไปซุกยายนุเด้ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ยายนุเปิดช่องใหม่ น้องต้องไปดันให้สุดเหวี่ยงเลย น้องบ่ได้ซีเรียสเด้ออ้าย เรื่องจั่งซี้ น้องจะเล่าให้ฟัง ส่วนตัวน้องเนาะ ส่วนตัวน้อง น้องสิว่า เฮ็ดไปโลด บ่ต้องมีความสุข แต่เราต้องรู้จักหลบหลีกเอา หลบหลีกเอาแหมอ้าย <laughs> มักไผมักมันบ่ว่ากันเด้อ้าย เออ มักไปเลย บางครั้งมีอะไรเราก็ไปเคลียร์ๆ หน่อยประมาณนี้ ทำให้น้องบ่รู้ว่าตื่นขึ้นมาจะมีชีวิตอยู่ไหม น้องคิดจั่งซี้เด้อ้าย คู่มื้อนี้ อันใดเฮาม่วน อันใดเฮามีความสุข เฮาเฮ็ดโลด เฮาเฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุดอ้าย เราทำดีที่สุด คนอื่นจะมองว่าเราไม่ดีก็ช่าง แต่เฮานี่มองแล้วว่าเฮาเฮ็ดดีที่สุด เฮามีความสุข เฮ็ดไปโลดอ้าย ตายไปบ่มีเด้ความสุขนั่น <laughs> จริงๆ อันนี้น้องจะเป็นคนอย่างนี้ น้องสิเป็นคนสไตล์นี้ น้องสิบ่ได้ซีเรียสนำหยัง ไม่ได้ซีเรียสกับอะไร เวลาทำก็ทำให้มีความสุข เห็นอ้ายชายมีความสุข น้องก็ดีใจนำ <laughs> อ้าว